สวัสดีครับนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นการหาค่าของเอกนามเนาะ อาจจะเป็นเรื่องของเอกนามพหุนามนะครับ ก่อนที่เราจะสอบกันปลายภาคครั้งนี้นะครับ ชีตตัวนี้ครูอาจจะแจกพวกเราไปแล้วเนาะ แต่ครูสอนพวกเราไม่ทัน เพราะฉะนั้นครูก็เลยอัดคลิปสอนแทนนะครับ ก่อนอื่นเลย เริ่มจากความเป็นเอกนามไม่เป็นเอกนามครับ นิยามของคำว่าเอกนามเนี่ย เอกนามเนี่ยครับ ที่จริงแล้วเนี่ยมันคือ จำนวนเนาะ ค่าคงตัว ค่าคงตัว นะครับ คูณอยู่กับตัวแปรนะครับ โดยที่ตัวแปรเนี่ยต้องยกกำลัง n อยู่ โดยที่ n เนี่ย โดยที่ n ต้องมีค่ามากกว่า หรือเท่ากับ 0 เท่านั้น คือ n จะติดลบไม่ได้ ตัวแปรเนี่ย สมมุติว่าเป็น 3 คูณ x ยกกำลังลบ5อย่างเงี้ย เราจะไม่นับว่ามันเป็นเอกนามนะครับ ไม่ใช่ ไม่เป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปรเราต้องเป็นบวกเท่านั้น ค่าสัมประสิทธิ์ ค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยที่จริงแล้วมันก็คือค่าคงตัวนั่นเอง เนาะดีกรี ดีกรีคือผลรวม เลขยกกำลัง ไล่ทีละตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย ใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วเนี่ยก็ทำได้แล้วนะครับไอชีตนี้ครูอาจจะไม่ได้เฉลยเนาะ ไม่ได้เฉลยหมด เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นบางข้อแล้วกัน ตัวนี้เป็นไม่เป็นครับ เป็น เพราะว่านี่คือค่าคงตัวคูณอยู่กับบรรดาตัวแปรทั้งหลายเนาะ สัมประสิทธิ์มันคืออะไร สัมประสิทธิ์มันก็คือค่าคงตัวมันนั่นแหละ นั่นคือเลข3นะครับ ดีกรีก็คือเอาผลรวมของเลขชี้กำลังมาบวกกัน อย่าง x เนี่ยยกกำลังอะไรอยู่ x ยกกำลัง1อยู่ y ยกกำลัง1อยู่ z ยกกำลัง1อยู่1บวก1บวก1ก็เลยได้3ดีกรีเป็น3เหมือนกันนะครับ ข้อ1เป็น3 3เนาะ ข้อ2เป็นเอกนามไหม เป็นค่าคงตัวคือ สัมประสิทธิ์คือ5 r ดีกรีคือดีกรีคือ2นะครับ มี2อยู่ตัวเดียว บวกกันก็ได้2เลย อ่ะ อันนี้เป็นนะครับ แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์คือ3ยกกำลัง3คำว่าเซตเนี่ยก็คือ มันคือ s ยกกำลัง1 e ยกกำลัง1 t ยกกำลัง1แสดงว่านี้ยกกำลัง3อยู่นะครับ บวกกัน3ตัวได้3เนาะ อันนี้เป็นเหมือนกันนะครับ ค่าของตัวมันคือ12ส่วน5นั่นเอง แล้วก็ผลรวมก็คือ4บวก2บวก3เป็น9เนาะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวยังทำไม่ได้ อันนี้เป็นเอกนามครับ แต่ว่าเรายังทำไม่ได้ เพราะว่าทั้งหมดนี้ต้องยกกำลัง2ก่อน 12 ยกกำลัง2ได้144 a ยกกำลัง2เป็น a กำลัง2 b ยกกำลัง2เป็น b กำลัง2 c ยกกำลัง2แล้วก็ยังกำลัง2อีก แสดงว่ากำลัง2กำลัง2ก็ต้องเป็นกำลัง4เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น144เนาะ ข้างหลังก็จะเป็น2บวก2บวก4ก็จะเป็น8แบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างอย่างอันไหนไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่เห็นไหมทำไม เพราะว่าอันนี้มันเขียนด้วยบวกไง แล้วก็อันนี้ก็ไม่ใช่ เป็นการบวกนะครับ เป็นการบวกไม่ใช่เอกนาม ทีนี้เราเป็นแล้วเรารู้จักแล้วอะไรคือเอกนาม อะไรคือไม่ใช่เอกนามเนาะ ต่อไปเราจะมาลองบวกลบเอกนามกัน เอกนามครับ ถ้าจะบวกลบกันได้ลำดับแรกเลย มันต้องคล้ายกันก่อนเนาะ แล้วถ้ามันจะคล้ายกันได้เนี่ย ถ้ามันจะคล้ายกันได้เนี่ย ขออนุญาตลบก่อนนะครับ ถ้ามันจะคล้ายกันได้ มันต้องเป็นเอกนามที่มีตัวแปรเหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกันไหมนี่มี x มี x มี x เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้น x x x มีเหมือนกัน แสดงว่าอันเนี้ยบวกลบกันได้ เวลาเราบวกลบนะครับ เราจะบวกลบเฉพาะค่าคงตัว อันไหนคือค่าคงตัวมัน อันนี้คือ 15 อันนี้คือลบ12 อันนี้คือ3เนาะ เราก็จะมาไล่ทีละตัวเลย ก็คือเอาเป็นค่าคงตัวมาบวกลบกันนะครับ ตามเครื่องหมายเลย 15 บวกด้วย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นลบ12 บวกด้วยลบ12 แบบนี้ แล้วก็บวกด้วย 3 นะครับ ทั้งหมดนี้มี x เป็นตัวแปร เห็นไหม ตัวแปรมันเหมือนกันหมดคือ x เราเอา x ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วเอาค่าคงตัวมาบวกลบคูณหารกันนะครับ ตรงนี้บวกเจอลบเป็นลบเนาะ15 ลบ 12 ก็จะได้ 3 3บวก3เป็น 6 ข้อนี้ตอบ 6x ครับ แบบนี้ ประมาณนี้เนาะ พอได้ไหมไหนลองอีกสักข้อหนึ่งลบ4ลบ 4y อ่ะ อันนี้เช็คก่อน เหมือนกันไหม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรวมกันได้ เอาตัวแรกเป็นลบ4บวกด้วยลบ8แล้วก็บวกด้วยลบ6ทั้งหมดเนี้ยต่อด้วย y เพราะฉะนั้นแสดงว่าไอเนี้ยมันต้องได้มีค่าเท่ากับลบ4บวกลบ8บวกลบ6ครับ อ่ะลบ4บวกลบ6กันก็ได้เป็นลบลบ10ลบ10บวกลบ8เป็นลบลบ18เพราะฉะนั้นอันนี้ได้เป็นลบ 18y แบบนี้ บวกลบโอเคเนาะไหนลองที่เป็นบวกเป็นลบดิเป็นบวกเป็นลบ อันนี้ตัวเช็คก่อนเหมือนกันไหมเหมือนเหมือนเหมือนเพราะฉะนั้นอันนี้เหมือนกันรวมกันได้ลบ12บวก5บวก13นะครับ ทั้งหมดนี้มี u เป็นตัวแปรอยู่ด้านหลังตัวเดียวเนาะ เอาเฉพาะค่าคงตัวมาบวกลบกันนะครับ บวกลบกันตามเครื่องหมายเลย 12ลบ12บวก5เป็นลบ7ครับลบ7บวก อันนี้เป็นลบ7บวก13เป็น6เนาะอันนี้ได้6อยู่ประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้น่าจะผ่านน่าจะเข้าใจได้ ใช่ไหมอันไหนใครงงอันนี้ทีหนึ่งเดี๋ยวมีอันที่มันหลาย ๆ ตัวแปรไหมอันนี้นี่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 อ่ะดูสิอันนี้อันไหนคู่กัน อันนี้คู่กัน เห็นไหม อันนี้มีคู่ไหมไม่มี อันนี้คู่กันนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นจับคู่มันครับ แล้วก็บวกลบกันอ่ะ y ไม่มีคู่เขียนไว้ตัวแรกเลย y กำลังสองเราจะต่อด้วยบวกไว้ก่อนนะบวก ตัวนี้จะเป็น2 อันนี้เป็น2อันนี้เขาไม่เขียนเลขด้านหน้าแปลว่ามีเลขอะไรอยู่ด้านหน้าครับ ครูพูดหลายรอบแล้วมีเลข1เนาะมันเป็นเลข1นะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็น2บวก1แล้วก็ x กำลัง 2y นะครับแล้วก็จะมีลบ3ต่อมาลบ3กับบวก9ลบ3บวก9ก็จะเป็น y กำลัง2บวกตัวนี้2บวก1ได้3 x กำลัง 2y แล้วก็ลบ3บวก9ได้บวก6นะครับ เอาไว้บวกก็เขียนบวก6เนาะนี่คือคำตอบประมาณนี้ อันนี้อีกสักข้อหนึ่ง นะครับเอาที่มันเป็นตัวแปรเดียวกันก่อนอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ส่วนตัว c ไม่มีแล้วอ่ะ8ก็ไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้2ตัวนี้ไม่มีคู่เขียนไว้ข้างหน้าเลย8บวก 5c กำลัง2นะครับบวกไว้ก่อน เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่นะ อ่ะ b ตัวแรก b ไม่มีเลขแสดงว่ามันมีเลขอะไรเลข1นะครับบวกกับเลข2นะครับลบกับเลข4เนาะ ประมาณนี้เอาคุณลืมลบ 3c เอาลบ 3c ไว้ข้างหลังนี้ยังไงก็บวกลบไม่ได้เพราะว่าอะไรไอ้นี่ c ธรรมดาไอ้นี่ c กำลัง2คนละตัวกันนะครับไม่ใช่ตัวเดียวกันนะบวกลบกันไม่ได้อ่ะไอ้ตัวนี้ลืมเขียน b ไว้ด้านหลังด้วยนะครับ8บวก 5c กำลัง2เดี๋ยวก่อนอันนี้1บวก1 1บวก2เป็น3นะครับ3ลบ4เป็นลบ1เพราะฉะนั้นแสดงว่าอันนี้ออกมาเป็นลบ b แน่นอนนะครับลบ b นักเรียนลองคิดนะลบ b อยู่ในวงเล็บนี้ลบ b เจอบวกด้านหน้าบวกเจอลบเป็นบวกเจอลบเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นลบ b เนาะแล้วก็ลบ 3c ประมาณนี้นี่คือการบวกลบเอกนามแบบคร่าวๆนะครับสอนแบบไวๆเลย อ่ะต่อไปจะเป็นการคูณนะครับ การคูณมันจะมี หลายอันมากเลยเริ่มจากการคูณแบบเอกนามคูณพหุนามเลยถ้าเป็นเอกนามคูณพหุนามเนาะคือตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวเดียวนะครับแล้วคูณเข้าไปตัวด้านในที่มีอยู่2ตัวอ่ะคือเอกนาม2ตัวบวกกันอยู่ใช่ไหม แสดงว่าถ้าเราจะได้ผลที่เราต้องการเนี่ยเราต้องคูณกระจายนะครับเราต้องใช้การคูณแบบกระจายนะนักเรียนจำ step นี้ไว้เลยนะสำคัญมากๆนะครับ เวลาเจอในห้องสอบเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับเอา6คูณกระจายเข้าไปที่ 5x ก่อน แล้วค่อยเอา6คูณกระจายเข้าไปที่2เขียนทีละตัวแล้วก็เครื่องหมายก็ตามที่เขียนออกมานะครับ6คูณ 5x ก่อน เวลา6คูณ 5x เนี่ยเราจะเอาเฉพาะตัวเลขคูณตัวเลขตัวแปรคูณตัวแปรนะครับอันนี้6ไม่มีตัวแปรเพราะฉะนั้นเอาตัวเลขคูณตัวเลขก็พอ6คูณ5ได้30อันนี้ก็จะออกมาเป็น 30x 6คูณ2ได้12ก็จะออกมาเป็นบวก12นะครับส่วนมากตัวเชื่อมตรงกลางจะคล้ายๆเดิมเนาะถ้าไม่เป็นลบคูณลบบวกคูณบวกเนาะลบคูณลบถ้าเป็นลบคูณลบก็จะเปลี่ยนเป็นบวกแค่นั้นเองนะครับบวกคูณบวกยังไงเราก็รู้อยู่แล้วได้บวกนะครับบวกคูณลบเป็นอะไรเป็นลบลบคูณบวกเป็นอะไรเป็นลบเครื่องหมายต่างกันคูณกันเป็นลบเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวกจำ keyword นี้ไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ เอา x คูณกระจายเข้าไป x คูณ x ก็จะเป็น x ยกกำลัง 2 x คูณลบ1ก็จะเป็นลบ x นะครับแบบนี้เลยง่ายๆไม่มีอะไรมาก x คูณ x เป็น x กำลัง2 x คูณลบ1เป็นลบ x นะครับ อันนี้เหมือนกัน1ส่วน2นักเรียนลองคูณเข้าไปสิอย่าเพิ่งไปกลัวครับต่อให้มันเป็นเศษส่วนเราก็คูณเหมือนปกติ คูณแค่คูณกระจายเข้าไปคูณให้มันครบในวงเล็บนั่นเองนะครับ1ส่วน2คูณ 4x ก็จะเป็น ก็จะเหมือนว่า1ส่วน2คูณ4ใช่ไหมทั้งหมดวงเล็บ x แบบนี้บวกกับ1ส่วน2คูณ6อันนี้ตัดได้2 1 2 2 2 4 2 1 2 2 3 6เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบออกมาเป็น 2x บวก3แค่นี้เอง ง่ายไหม ง่ายนะครับ ง่ายนะ อันนี้ลองอันนี้สักข้อหนึ่งเอาที่เป็นลบคูณเข้าไปลบ4คูณ x กำลัง2ครับก็จะออกมาเป็นลบ4แล้วก็ x กำลัง2แค่นี้เลยแค่เอามาเขียนติดกันแต่ลบ4คูณลบ x กับลบ x ล่ะลบ4คูณลบ x ล่ะลบคูณลบเป็นบวกก่อนนะ4คูณ6เป็น24ครับแล้วก็ x แค่นี้เลย หลับตายังเขียนได้เลยนะครับอันนี้ลบ x คูณเข้าไป คูณกลับเข้าไปฝั่งนี้อ่ะเหมือนกันกรณีเดียวกันนะครับคูณทั้ง2ตัวตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนาะ อ่ะ ลบ 7x กำลัง2คูณลบ x กำลัง2ก่อนลบคูณลบเป็นบวกก่อนเป็นบวกไม่เหลือเครื่องหมายแล้วอยู่หน้าสุดไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ7คูณ1ก็ได้7เนาะอันนี้จริงๆมีเลข1นะ7คูณ1ก็เป็น7เนาะแล้วก็ x กำลัง2คูณ x กำลัง2ก็จะเป็น x กำลัง4ครับ ลบ10ลบ10 10x บวก 10x คูณลบ x กำลัง2ก็จะเป็นลบ 10x ยกกำลัง3เนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปจะเป็นการคูณกระจาย2วงเล็บนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นพหุนามคูณพหุนามนะครับนักเรียนจำเป็นต้องคูณทุกตัวนะครับในวงเล็บแรกคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บที่2เนาะเพราะฉะนั้นครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนมากเราจะเจอโจทย์อย่างนี้อยู่แล้วในชีตครูนะครูจะทำให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างเนาะเพราะฉะนั้น ที่เหลือพวกเราก็ลองไปฝึกทำดูนะครับอาทิตย์หน้าจะได้วีคหน้าจะได้ทำข้อสอบได้เนาะอ่ะเอาเริ่มจาก x คูณ x ก่อน x คูณ x อ่ะเราจะมีทั้งหมด4ตัวนะครูใช้4สีเลยแล้วกัน x สีฟ้าสีแดงนะครับ สีดำ แล้วก็สีเขียว มันมีการคูณทั้งหมด4 step เนาะเพราะว่าเราต้องการกระจายวงเล็บแรกทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในวงเล็บที่2เนาะเราเลยจำเป็นต้องคูณแบบนี้เริ่มจากตัวแรกครับสีฟ้าก่อนเลยสีฟ้า x x คูณ x ก็จะออกมาเป็น x ยกกำลัง2ใช่ไหมแต่เวลาทำจริงนักเรียนเขียนมาสีเดียวก็พอนะครับแต่ครูแค่อยากให้เราจำได้ว่ามันต้องคูณแบบนี้เนาะ มันต้องคูณแบบนี้นะครับตัวแรกเป็น x กำลัง2ตัวที่2ครับสีแดง x คูณบวก4ก็จะเป็นบวก 4x โอเคไหม ทันครูไหม ตัวต่อมาสีดำ สีดำครับ เริ่มที่ลบ1คูณ x ก็จะเป็นลบ 1x หรือก็คือลบ x นั่นเอง 1 ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ1คูณอะไรก็มีค่าเท่าเดิมเนาะ1คูณ x ก็ได้ x นะครับ แต่4คูณ x อย่างเงี้ยเราหาค่าไม่ได้เราเลยต้องเขียนติดไว้อย่างงี้เนาะเพราะเราไม่รู้ค่า x แต่ว่า1คูณ x เนี่ยยังไงก็ได้ x ออกมาแน่นอนเขาก็เลยไม่นิยมเขียนกัน เนาะหลักการมันประมาณนี้นะครับตัวสุดท้ายลบ1คูณบวก4ก็จะเป็นลบ4โอเคปะลบคูณบวกเป็นลบ1คูณ4เป็น4นะครับก็จะไล่มาตามนี้เนาะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ อันไหนบวกลบก็ได้เราก็บวกลบกันเลยนะครับ x กำลัง2อันนี้บวกลบกันได้ไหมบวกลบกันได้เนี่ยบวกลบกันได้เลยทำไมถึงบวกลบกันได้อ้าวมี x เหมือนกันนี่ไงอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นเลขอะไรเลข1 4ลบ1ก็จะเหลือ4ลบ1ก็จะเหลือ3เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะบวก 3x ลบ4ประมาณนี้โอเคไหม1ข้อไหนลองดูข้อนี้สิ คุณทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง x คูณ x ก่อนเริ่มจากตัวแรก x คูณ x ครับเป็น x ยกกำลัง2 x คูณลบ2เป็นลบ 2x ลบ8คูณ x เป็นลบ 8x ลบ8คูณลบ2เป็น บวก16แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นตรงกลาง x ก็จะออกมาเป็น x กำลัง2แล้วก็จะเป็น ลบ2ลบ8ติดหนี้เพื่อนอยู่2บาทแล้วก็ไปติดอีก8บาทแสดงว่าเราติดเท่าไหร่เราติด10บาทก็จะเป็น 10x แล้วก็บวก16ประมาณนี้นะครับอันนี้คือการคูณ2วงเล็บเนาะอ่ะต่อไป ยกกำลัง2ถ้าสมมุติว่าเป็นยกกำลัง2ครับนักเรียนไม่ใช่ว่าทำงี้นะไม่ใช่ว่าเป็น 7x กำลัง2ลบ 3x กำลัง2แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ผิดนะครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับเราไม่สามารถกระจายกำลังสองเข้าไปแบบนี้ได้การที่มันยกกำลังสองอยู่หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกำลังคูณกันอยู่2ตัวเพราะฉะนั้นเราก็แค่เอามาเขียนติดกันเนาะเป็น 7x ลบ3คูณกับ 7x ลบ3แบบนี้นะครับ เราก็จะทำการคูณเหมือนเมื่อกี้เลยไล่ทีละตัวหลายๆสีแบบเมื่อกี้ 7x คูณ 7x ก็จะเป็นอ่ะไล่แต่ตัวแรกก่อน อ่ะครูไล่สีให้ก็ได้เผื่อใครงงนะครับเอามาเขียนแบบนี้ก่อนอันดับแรกเจอแบบนี้เอามาเขียนแบบนี้ก่อนนะครับเจอกำลังสองนักเรียนระวังนะเขียนอย่างนี้ก่อนนะ แปลว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันกำลังคูณกันอยู่2ตัวเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะ ไล่คูณทีละตัวเริ่มจากสีฟ้าก่อนสีฟ้านี่ 7x คูณ 7x ไป แล้วครูก็จะมีสีแดงสีแดงก็เป็น 7x คูณลบ3สีดำก็จะเป็น 3x คูณ 7x สีเขียวก็จะเป็น3คูณลบ3อ่ะเราก็จะมาคูณทีละตัวสีฟ้าก็จะเป็น 7x คูณ 7x ก็จะเป็น 49x ยกกำลัง2นะครับ สีแดงก็จะเป็น ลบ 21x ก็ลบ3ลบคูณบวกเป็นลบใช่ไหม7คูณ3เป็น21แล้วก็ต่อด้วย x นะครับต่อไปสีเขียวสีเขียวลบ3คูณลบ7ก็จะเป็นลบ 21x เหมือนกันนะครับต่อไปลบ3คูณลบ3ก็จะเป็น อ้าวลืมกูใช้ผิดสีนะนี่นี่ต้องสีดำนะนี่ใช่ไหมสีดำสีดำ สีดำสีดำ สีดำสีดำชึบชึบชึบสีดำอันนี้จะเป็นลบ 21x เนาะตัวสุดท้ายสีเขียวก็จะเป็นบวก9เนาะเพราะว่าลบคูณลบเป็นบวก3คูณ3เป็น9เนาะก็จะเป็นบวก9นะครับตัวนี้ก็จะเป็น 49x ยกกำลัง2ลบลบก็จะเป็น ลบกันก็จะเป็นบวกกันใช่ไหมลบ21แล้วก็ลบอีก21แสดงว่าเป็นลบ 42x นะครับบวก9นี่คือคำตอบโอเคไหมกำลัง2ให้ดูอีกข้อหนึ่ง5x บวก y คูณ 5x บวก y นะครับ5 5 25 25 x ยกกำลัง2 5คูณ x 5คูณ y 5x คูณ y ก็เป็นบวก 5xy y คูณ 5x ก็จะเป็นบวก 5xy เหมือนกัน yx หรือ xy เขียนสลับที่กันได้นะครับy คูณ x หรือ x คูณ y ก็ยังมีค่าเท่าเดิมโอเคไหมเพราะฉะนั้นy คูณ 5x หรือว่า 5x คูณ y ก็ยังมีค่าเท่ากันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเขียนเหมือนกันก็ได้ไม่ผิดนะครับตัวสุดท้ายก็เป็น y ยกกำลัง2เนาะตรงกลางก็จะบวกกันได้จะเป็น 25x กำลัง2บวก 10xy บวก y กำลัง2ประมาณนี้นะกำลัง2ผ่านต่อไปเป็นเรื่องของการหารนะครับการหารครูก็ จะคล้ายๆการคูณเนาะตรงกันข้ามนิดเดียวก็คือแค่เราเอาสัมประสิทธิ์มาหารกันนะครับส่วนตัวเลขชี้กำลังก็จะเอามา ลบกันเนาะเพราะฉะนั้นตัวสัมประสิทธิ์หารกันก็ปกติเลยนักเรียนอันนี้ก็12หาร3ก็ได้เลย12หาร 3x อันนี้มีแค่มี x เพิ่มขึ้นมาเองเราก็ไม่ต้องสนใจ3 1 3 3 4 12 4คูณ x ได้ 4x แค่นี้เอง นะครับอันนี้ล่ะ63 y กำลัง5หารด้วย9 y กำลัง2แสดงว่าไอเนี่ย มันก็ต้องตัดกันได้9 1 9 9 7 63ใช่ไหม7 9 63ไอเนี่ย y กำลัง2แสดงว่ามี y คูณกันกี่ตัวมี y คูณกัน2ตัว y คูณ y แบบนี้ นะครับไอข้างบนเนี่ยมี y กี่ตัวมี y 5ตัว เพราะฉะนั้นแสดงว่าครูก็ตัดได้ชุบโชโชโชอย่างนี้ก็จะเหลือ y กี่ตัว y 3ตัวซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ ตัวฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันในกรณีที่หารกัน5ลบ2เหลือ3เพราะฉะนั้นตอบ 7y ยกกำลัง3แบบนี้ เนาะ อ่ะอันนี้บวกกันก่อนหาร4 3x บวก 5x เป็น 8x หารด้วย4ก็จะเป็น 8x หาร4หรือก็คือมีค่าเท่ากับ4 1 4 4 2 8 2คูณ x ได้ 2x นะครับแบบนี้ เนาะ ที่เหลือก็ลองไปทำมาเองนะครับครูก็ทบทวนให้คร่าวๆประมาณนี้เนาะไอชีทที่เหลือตรงเนี้ยมันเป็นแบบฝึกหัดให้พวกเราเนาะใครที่ทำเนี่ยครูขอให้พวกเราสอบได้คะแนนเต็มเลยนะครับ ตั้งใจเข้านะครับสู้ๆ